หากคุณเป็นคนหนึ่งที่นอนไม่หลับ หากคุณเป็นคนที่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่ามีแต่เรื่องทุกข์ในหัวใจ วันนี้ค่ะณัฏฐ์มีกุญแจที่จะพาให้เพื่อนๆนั้นตื่นมาแล้วสดใส ตื่นมาแล้วพบกับความสุขได้ในทุกๆวันค่ะ และนี่คือกุญแจดอกสำคัญที่จะพาเพื่อนๆให้พบกับความสุขและความสำเร็จได้ในชีวิต ลองสังเกตดูนะคะว่าก่อนที่เราจะนอนลงไปก่อนที่เราจะหลับตาลงในวันนั้น ถ้าหากว่าคุณมีความทุกข์ในใจแล้วแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นที่ตื่นมา คุณจะรู้สึกหดหู่ในชีวิต คุณจะรู้สึกถึงความทุกข์ที่คุณได้รับ คุณจะรู้สึกถึงความกดดันและปัญหาที่กำลังถาโถมเข้ามา ไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ ทำให้ไม่อยากตื่นด้วยซ้ำไป พอเราตื่นขึ้นมาก็จะยิ่งหดหู่ เพราะเราไม่อยากรับรู้ เนี่ยแหละค่ะ คือเหตุที่ทำให้เราเกิดความทุกข์หนักขึ้นในใจของเรา เพราะการที่เราตั้งกำลังใจก่อนนอน การที่เราปรุงใจเราก่อนนอนอย่างไร ตื่นเช้าขึ้นมา เราก็จะได้ผลแบบนั้น ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูสิคะ แล้วเรามาดูกันว่าคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร และนี่คือกุญแจที่ณัฏฐ์จะให้เพื่อนๆในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์สักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะทุกข์เพียงใด ปัญหาจะรุมเร้าอะไรก็ตาม ก่อนนอนค่ะ ให้เราวางทุกอย่างลง แล้วนึกถึงความดีที่คุณได้ทำ สิ่งต่างๆที่คุณได้เคยทำ ความดีมากมายในพระพุทธศาสนาก็ดี ความดีมากมายในสิ่งที่คุณเคยทำในศาสนาของเพื่อนๆก็ดี ความดีต่างๆที่เราได้ทนุบำรุงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราได้ทำสิ่งดีมากมาย ระลึกนึกถึงความดีนั้นค่ะ แล้วหลับไปด้วยความรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ ไม่ว่าคุณจะมีความทุกข์เพียงใด ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไรอยู่ก็แล้วแต่ หน้าที่ของเราเพียงอย่างเดียวนั่นคือการปรุงใจเราก่อนที่เราจะหลับไปในทุกๆวันค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำแบบนี้ตื่นเช้าขึ้นมา อารมณ์ของคุณจะแจ่มใสวันทั้งวันของคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ต่อให้คุณจะมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ ความดีต่างๆ ก็จะเกื้อหนุนให้คุณนั้นเนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคิดอะไรก็ออก เพราะจิตใจเราค่ะ ยังอยู่ในความดี ยังอยู่ในความสุขนั้น เรื่องดีๆต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ มันก็ไม่ต่างอะไร ถ้าหากว่าคุณคิดแต่เรื่องลบๆ เพื่อนของเขาก็จะเข้ามาหาคุณ ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเลือกปรุงหัวใจของเราให้อยู่ในความดีอยู่เสมอค่ะ แล้วยิ่งถ้าหากว่าใครปฏิบัติธรรม รักษาศีลสวดมนต์ภาวนา ถ้าหากว่าคุณนอนหลับตาไป ในขณะที่คุณกำลังสวดมนต์แล้วก็พลังความดีนั้นจะกั้นไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรมาทวงหนี้ได้ค่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ลองพิสูจน์ดูก่อนค่ะ พลังงานต่างๆล้วนแต่ส่งผลมาถึงเราเสมอ พลังงานบวกดึงบวก ลบดึงลบ นี่คือสิ่งที่ณัฏฐ์ย้ำเสมอค่ะ การปิดประตูบาปคุณสามารถทำได้ค่ะ อย่าโลภอะไรมากเกินไป อย่าอยากอะไรมากเกินไป อย่าโมโหอะไรมากเกินไป อย่าหลงอะไรมากเกินไป นี่คือคีย์สำคัญค่ะ ที่คุณจะได้กลับมาทบทวนตัวเอง ถ้าหากว่ามันหนักจนเกินไป นั่นแหละค่ะ คุณกำลังไปผิดทาง และคุณกำลังจะเรียกสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาหาตัวคุณเอง พลังต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่อยู่รอบตัวเราค่ะ หากเรารู้จักดึงพลังที่ดีมาใช้ จะช่วยให้คุณนั้นสำเร็จได้ง่าย และไปได้ไวมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเรามีศีล ศีลจะเป็นตัวกำกับและช่วยเปิดประตูบุญให้กับเราค่ะลองสังเกตดูสิคะว่าบุญเราทำตั้งเยอะแต่ทำไมเรามักไม่เห็นได้รับบุญที่เราได้ทำเลยใครจะไปรู้คะว่าจริงๆแล้วผลบุญกำลังรอส่งให้คุณอยู่เพียงแต่แค่ว่าเราไม่เคยได้เปิดรับประตูบุญด้วยตัวของเราเองเลยและนี่คือกุญแจดอกที่2ค่ะการเปิดรับประตูบุญขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่มีเมตตามีจิตใจที่ปรารถนาให้คนได้ดีมีจิตใจที่สร้างสมในเรื่องของทานศีลและภาวนาอยู่เสมอค่ะเพราะนี่คือกุญแจสำคัญกุญแจดอกที่2ที่จะพาให้เรานั้นเปิดประตูบุญและนำผลดีๆที่เราได้กระทำนั้นมาใช้ได้ค่ะถ้าหากว่าเรารู้จักให้ทานคุณจะเปิดประตูบุญขั้นแรกได้ค่ะถ้าหากว่าคุณรู้จักรักษาศีลไม่โลภจนเกินไปไม่อยากได้จนเกินไปไม่อยากอยากมากจนเกินไปนั่นแหละค่ะขอบเขตของศีลจะทำให้คุณเปิดประตูบุญขั้นที่2ได้ค่ะและถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่รักการภาวนาอยู่เสมอจิตใจของคุณจะแจ่มใสแช่มชื่นอยู่ตลอดเวลาสิ่งนี้จะทำให้คุณช่วยเปิดประตูบุญขั้นที่3ได้เมื่อเราภาวนาไปมากๆเราจะเข้าใจถึงกฎของธรรมชาติค่ะว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่ไม่มีเหตุบังเอิญทุกอย่างเกิดจากผลจากการกระทำของเราทั้งสิ้นผลจากการกระทำส่งผลมาเป็นวิบากกรรมหรือผลกรรมให้เราทั้งผลกรรมดีและผลกรรมชั่วฉะนั้นหากคุณทำอะไรเอาไว้สิ่งนั้นก็จะต้องแสดงกลับมาในวันหนึ่งค่ะนี่คือธรรมชาตินี่คือเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ไม่มีอะไรบังเอิญหากเกิดสิ่งใดหากเกิดเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เราใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาและเราจะอยู่กับสิ่งนั้นได้อย่างสบายใจค่ะเพราะว่าเรามีกุญแจที่เปิดประตูของบุญในขั้นที่3นั่นเองอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ณัฏฐ์บอกไปนะคะลองไปพิสูจน์ค่ะทั้งหมดนี้ณัฏฐ์ไม่ได้คิดเองนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนค่ะแล้วณัฏฐ์ได้นำมาศึกษาแล้วก็ฝึกปฏิบัติจนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ณัฏฐ์ได้ณัฏฐ์จึงอยากมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนี้ให้กับเพื่อนๆพิสูจน์ให้รู้พิสูจน์ให้เราได้เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงและนี่คือเหตุผลที่คุณจะต้องทำด้วยตัวเองหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักเพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองบายณัฏฐ์หมอใจค่ะ